สวัสดีครับทุกคน เล่มนี้นะครับเป็นขวานหลวงพ่อเดิม เราจะเรียกกันว่าขวานสัตตะโลหะนะครับ เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมอีกรูปแบบหนึ่งที่ หาพบเจอได้ยากมาก หาพบเจอยากกว่าตะขอช้างที่ผมเคยนำ มาลงก่อนหน้านี้อีกนะครับ ความยาวเขาผมวัดตั้งแต่เศียรพญานาคตรงนี้จนถึง ใบของขวานนะครับ จะอยู่ที่ 12 นิ้วพอดี แล้วก็ วัด ตรงนี้ จะอยู่ที่ ประมาณ 4 นิ้วครึ่งนะครับ ตรงนี้จะอยู่ที่นิ้วครึ่ง แล้วก็ บริเวณนี้จะอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วครึ่ง เป็นความยาวที่วัดโดยมาตรฐานไม้บรรทัดนะครับ วัตถุมงคลชนิดนี้เก่าแก่สวยงามแล้วก็หายากมาก ไม้ที่ทำด้ามจับทำด้วยไม้มะขาม อักขระยันต์ต่างๆก็ลงไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ใครที่เป็นนักสะสมวัตถุมงคลเก่าๆนะครับ โดยเฉพาะวัตถุมงคลสายหลวงพ่อเดิม ต้องบอกเลยว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับ หายากมากเก่าแก่มากนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยพบเจอ อันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยพบเจอ ที่สำคัญยังมีการแกะสลักลวดลายพญานาคได้อย่างสดใสงดงามนะครับ นี่ครับ คือเขาแกะได้ออกมาประณีตมาก รายละเอียดไม่ว่าจะเป็นหงอน เป็นดวงตา เป็นรอยฟัน รวมถึงลักษณะของเกล็ดพญานาคนี่ก็ ทำออกมาได้ประณีตมากๆ ใครที่ชอบวัตถุมงคลแปลกๆ เก่าๆแบบนี้นะครับ แนะนำขวานเล่มนี้เลย ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่สูงอย่างที่ทุกท่านคิดแน่นอน หายากมากครับ หายากกว่าตะขอช้างหลายเท่า หายากมากกว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมหลายเท่านะครับ ขวานสัตตะโลหะ แห่งเทพเจ้าเมืองศรีแคว สลักลวดลายพญานาคนะครับ รวมถึงยันต์ด้วย ก็จะมีลวดลายพญานาคแล้วก็มีอักขระยันต์ สลักไว้ สวยงามชัดเจนนะครับ วันนี้มีธุระเยอะไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเท่าไหร่ ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ อายุก็เป็น100 ปีได้แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากได้ก็ ติดต่อสอบถามมานะครับไลน์มาหรือโทรมาก็ได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ